เมนูแกงปลานาจ้า ลุงถาดเอามาฝาก ก็เลยสิแกงใส่ไข่มดแดง หม้อเดือดแล้ว เตรียมเอาปลาลงเลย ในหม้อก็ปรุงเครื่องเรียบร้อยใส่ตะไคร้แล้ว เดี๋ยวสิเอาปลามาลง เทลงเลย เรียบร้อยแล้ว อย่าฟ้าวคนเนาะ รอให้ปลาเนื้อปลาสุกก่อน คันซั้นมันสิคาว ปลามันสิคาว แตะแตะจักหน่อย แตะแตะจักหน่อย
หมู
เพราะว่าเนื้อปลามันจะเละ
ใส่หมู
ใส่ปลาลูก แกงปลา ใส่ผักหวาน ใส่ไข่มด ต่อไปก็เอาไข่มดลงจ้า ต่อไปก็เอาไข่มดลงเลย ไข่มดสดสดไข่มดสองห่อคักเน้นๆเลย อย่างคักเลย อืม เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ อีตูจ้า พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้ว ฮ้อนๆ ข้าวก็ฮ้อนฮ้อน ฮ้อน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 
เอออืม
แม่บ่กินอีกเลย
โอ้ยสิซิมอยู่แหละมันสิเสียบมันบ่เสียบ
กินข้าวปุ้นอิ่ม
เอออิ่มกปุ่น
ข้าวปุ้นปลาโวเฮ็ด
เอาน้ำตัวเฮ็ดนี่แล้วมากินใส่กันนี่เสียบ
อืม <coughs> แซ่บเด้สดหลายบ่ได้เด้อมันร้อน บ่ธรรมดาเด้เนี่ย
โอ้ก็เสียบแล้ว ว่ามันแกงใส่ผักหวานกับไข่มดแดงมีหอดปลา
อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแซ่บ
เอาแม่พ่อกินกีวีกินแล้วจ้ะไม่กินกับยังอ่ะไข่
ยังบ่กิน
มันหิวบ่ยังไงจัง
มาบ่กิน
ว่าแม่นสิบ่กิน นอนเซย
แกง
บ่หิวปานใดจ้ะ
อื้อหือ
ซดน้ำ
เนี่ยเสียงมันมามันมาขายอีก
ซดน้ำ
เสียงอีหมองไป
กินเป็นตาแซ่บ แซ่บบ่
แซ่บเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม กินนำกันครับ
แม่กินก้อนละบ่ได้กิน อิ่มแล้ว
มามาจ้าแซ่บแซ่บ
กินบ่ได้แล้ว
ผักหวานไผน้อนี่เนาะ
ท่านผู้ชมผักหวานลุงทาด
อืม เขาปลูก
เก็บแล้วก็มา
ปลูกไว้แล้วเนี่ยเพิ่น
เก็บแล้วก็มา อ่อนแห้ง ข้าวก็ฮ้อนแกงก็ฮ้อน สดคำใหญ่บ่ได้
ฮอดบ้านไปบุ
ฮ้อนแล้ว
เพิ่นบอกเด้
อืมลงไล่มา
ฮอดจักโมง
มาสองว่า
อืมอืมอืม
ขับรถเร็วนะ
ขับไวอยู่เลย
มันขาดสิครับ
อืม
ว่าขับรถ
เนาะครับกินกัน